เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับโคตรกวนนะครับโอ้โหโคตรจุกนะครับผมแบบโชว์เรียวขาหรือว่าโชว์หวอนะสำหรับผมในตรงนี้ก็ไม่ค่อยชอบนะ ฮัลโหลโอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Paraream นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยแต่ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็นี่เป็นสาเหตุนะครับที่ทำไมผมถึงไม่อัพคลิปลงประมาณสัก2สัปดาห์มั้งก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับไม่ได้เลิกทำช่องนะครับยังทำอยู่นะครับผมแค่ป่วยนะครับแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่ไหวก็เลยรักษาตัวก่อนนะครับรอให้หายดีแล้วค่อยมาทำนะครับก็ตอนนี้แข็งแรงและหายดีแล้วนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับจะได้ไม่ต้องป่วยเหมือนผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนอยู่ในรายการ review manga EP ที่3แล้วนะครับผมก็สำหรับมังงะที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือเรื่องคุโรอิวะเมดากะไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลยนะครับจากค่ายฟินิกซ์นะครับผมเรื่องนี้นะครับมีคนขอให้ผมทำรีวิวอยู่นะครับขอนานแล้วแหละนะครับถ้าผมเพิ่งมาทำให้ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดแบบช้าหน่อยนะครับแต่ว่าทำให้แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมรีวิวเรื่องไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผมจะพยายามหามารีวิวนะครับหรือเรื่องไหนที่ผมมีอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเนาะก็ขอบอกไว้เหมือนเดิมนะครับผมว่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการเล่าแบบคร่าวๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปซื้ออ่านกันต่อได้นะครับผมก็เมื่อเข้าใจกันแล้วนะครับก็ไปดูการรีวิวกันเลยครับผมโอเคครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูที่ตัวรูปเล่มกันก่อนละกันนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับราคาอยู่ที่165 บาทนะครับก็สำหรับตัวปกด้านนอกนะครับเขาจะใช้เป็นปกด้านเนาะซึ่งแน่นอนครับผมชอบมากอยู่แล้วนะครับหนังสือเรื่องไหนที่เป็นปกด้านเพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมดีนะครับสัมผัสมันก็ดีด้วยนะครับผมก็เลยชอบมากนะครับสำหรับหนังสือเรื่องไหนที่เป็นปกด้านนะฮะก็สำหรับปกนอกนะครับเขาจะใช้สีพื้นเป็นสีขาวนะครับคู่กับสีแดงนะครับที่ไม่ใช่แดงสดนะครับเป็นแดงออกส้มๆนะครับออกไปทางสีโอรสนะครับซึ่งมันทำให้ดูแบบดูเป็นสีหวานๆนะครับมันทำให้ดูแบบสบายตาดีนะครับตัวเล่มทำออกมาได้ดูดีมากก็สำหรับตัวละครที่ขึ้นปกนะครับก็จะเป็นตัวนางเอกของเรากับพระเอกของเรานะครับผมแล้วก็มีชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขตัวเล่มนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นอาจารย์ผู้แต่งนะครับชื่อว่าอาจารย์รันคุเซะนะครับผมสำหรับตัวสันปกนะครับก็ออกแบบมาได้สาตาดีนะครับผมก็จะเป็นชื่อค่ายนะครับฟินิกซ์นะครับแล้วก็ชื่อเรื่องนะครับแล้วก็เป็นตัวนางเอกของเรานะฮะสำหรับด้านหลังนะครับก็จะบอกราคานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องย่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปกนอกนะฮะก็สำหรับตัวปกในนะครับก็จะเป็นเหมือนเงาสะท้อนนะครับจากตัวปกนอกนะครับผมซึ่งก็จะใช้2สีนะครับก็คือสีขาวกับสีแดงนะครับแต่ว่าแบบไม่ใช่แดงสดผมว่าออกโทนชมพูเลยแหละนะครับแบบชมพูส้มๆประมาณนี้นะครับคือเขาใช้โทนสีน่ารักดีอ่ะผมชอบมากนะครับก็สำหรับตัวปกในนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในเล่มกันละกันนะครับสำหรับหน้าแรกนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรนะครับผมก็ถัดมานะครับก็เป็นภาพหน้าคู่นะครับให้ดูลายเส้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสารบัญนะครับซึ่งเล่มนี้นะครับมีจำนวนตอนทั้งหมดประมาณ8ตอนนะครับสำหรับลายเส้นภายในเรื่องก็ประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนละกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวรูปเล่มเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของตัวเนื้อเรื่องกันเลยครับผม ก็สำหรับตัวเนื้อเรื่องนะครับจะเปิดมาที่นางเอกของเราที่มีชื่อว่าคาวาอิโมนะหรือว่าโมนะจังนะครับขอเรียกว่านางเอกละกันนะนางเอกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาวป๊อปนะครับเป็นคนดังเป็นคนที่ถ้าทุกคนที่ได้เจอหรือว่ารู้จักเนี่ยก็ต้องต่างหลงรักนะครับด้วยความที่นางเอกเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีหุ่นดีนิสัยก็ดีนะครับแต่ว่าวงเล็บว่าภายนอกนะครับผมนางเอกเนี่ยคิดว่าชีวิตม.ปลายของเธอเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดแล้วถึงแม้นางเอกจะเป็นคนที่สวยเลิศเป็นสาวป๊อปที่ผู้คนต่างหลงเสน่ห์แค่ไหนนะครับแต่ก็ยกเว้นชายคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับชายคนนั้นนั่นก็คือคุโรอิวะเมดากะพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมคือพระเอกเนี่ยดูเป็นคนที่หน้าตายนะครับแบบ no สน no care ไม่สนใจนะครับต่อให้นางเอกจะเป็นสาวป๊อปหรือสวยแค่ไหนเนี่ยพระเอกก็ดูจะไม่สนใจเลยนะครับผมจนทำให้นางเอกเนี่ยคิดว่าแปลกจังทำไมกันล่ะมีผู้ชายที่ไม่แม้แต่จะชายตามองเราด้วยนะฮะคือที่บอกไปตอนต้นนะครับว่านิสัยของนางเอกเนี่ยก็ดีแต่วงเล็บว่าภายนอกเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับคืออยากเป็นที่สนใจนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยหลงเสน่ห์เธอซึ่งพอเห็นพระเอกดูเหมือนจะไม่สนใจไม่แม้แต่จะชายตามองเธอเนี่ยก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกประหลาดใจนะครับเลยพยายามที่จะเข้าหาพระเอกอย่างเหตุการณ์นี้นะครับที่นางเอกเนี่ยคิดว่าพระเอกชอบเมินเธอแต่กลับเอาแต่ดูรูปแมวนะครับแถมกดไลค์ต่างหากเธอก็เลยคิดว่าอ๋อ ชอบแนวแนวนี้สินะอะไรอย่างนี้นะฮะนางเอกก็เลยทำท่าแมวนะฮะแล้วก็พูดแบบว่าฉันก็อยากดูด้วยจังเมียวนะฮะซึ่งนะฮะมันน่ารักมากอยู่แล้วนะครับใครเห็นก็ว่าน่ารักนะครับคนอื่นๆเนี่ยที่ได้เห็นก็ต่างบอกว่าน่ารักนะครับผมพระเอกนะฮะเห็นแบบนั้นนะก็ได้อึ้งไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ตอบกับนางเอกว่าไม่ให้ดูอะงาว <laughs> นะฮะโคตรกวนนะครับผมแบบพระเอกเรานี่แม่งโคตรกวนเลยนะครับผมแล้วก็ได้บอกนางเอกไปนะครับว่าแบบถ้าเป็นไปได้อย่ามาคุยกับฉันเลยนะครับ <laughs> โอ้โหโคตรจุกนะครับผมแบบโอ้โหคิดดูดิหวานเสน่ห์แต่ว่ากลับโดนบอกว่าอย่ามาคุยกับฉันโหเป็นผมนี่โคตรจุกเลยนะฮะนางเอกทำเอานางเอกเนี่ยถึงกับช็อกนะครับแล้วก็คิดย้อนไปนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมีแต่คนมาจีบนะครับมีแต่คนมารุมเอาใจใส่แท้ๆซึ่งสวนทางกับพระเอกที่ไม่แม้แต่จะอยากคุยกับเธอเลยด้วยซ้ำนะครับนางเอกที่โคตรเจ็บใจนะครับก็ได้คิดนะครับว่าในเมื่อเป็นแบบนี้ก็จะไม่เลือกวิธีเหมือนกันนะครับจะงัดเอาทุกวิธีนะครับที่จะสามารถตกพระเอกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโชว์เรียวขาอันสวยงามนะครับหรือจะโชว์หวอแบบบ๊อบบ๊อบแบมแบมนะครับโอ้โห ลงทุนแท้นะฮะคือก็เป็นฉากสวีทเล็กๆน้อยๆนะครับถึงแม้นางเอกเนี่ยจะยอมลงทุนขนาดนั้นแล้วนะครับแต่ก็เหมือนว่าจะไม่สามารถตกพระเอกได้นะครับผมนางเอกเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็คิดว่าจะต้องงัดไม้เด็ดออกมาใช้ซะแล้วนะครับหารู้ไหมฮะจริงๆภายในใจของพระเอกเนี่ยโคตรจะหวั่นไหวเลยนะครับผมแต่ที่พระเอกต้องทำเป็นเย็นชาทำเป็นมือนางเอกเนี่ยนั่นก็เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าอาวาสนะครับผมแล้วก็ถูกสั่งสอนมาว่าไม่ให้สนิทสนมกับผู้หญิงนั่นเองนะครับซึ่งในใจของพระเอกตอนนี้นะครับคิดว่าการที่โดนนางเอกที่เป็นสาวสวยน่ารักแบบนั้นน่ะมาหว่านเสน่ห์ใส่เนี่ยสักวันคงตกหลุมรักนางเอกแน่ๆนะครับเพราะที่นางเอกทำมาตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างโพสท่าแมวโชว์เลียวขาหรือว่าโชว์หวอ <laughs> พระเอกเนี่ยมันหวั่นไหวทุกอันเลยนะครับผมแล้วที่พระเอกชอบทำหน้าตึงทำหน้าเครียดใส่เนี่ยก็เพราะว่ามันคือท่าทำสมาธิของพระเอกนั่นเองนะครับพระเอกมันต้องการละทิ้งกิเลสทั้งปวงนะครับมันก็เลยแบบทำท่าหยุดคิดจิตวางนะครับผมนางเอกนะครับที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะครับก็ได้เอางัดสารพัดวิธีมาตกพระเอกให้ได้นะครับจนบางทีเนี่ยลงทุนจัดนะครับจนเผลอทำสุดโต่งจนเกินไปนะฮะจนเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับผม คือถ้าเกิดผมเป็นพระเอกเนี่ยผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าแบบ <laughs> จะทำยังไงดีวะนะฮะแต่จริงๆนางเอกก็ไม่ได้ใจง่ายนะครับนางเอกก็อายเพราะว่าไม่เคยทำถึงขนาดนี้นะครับแต่ที่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็เพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยเจอผู้ชายแบบพระเอกไงเลยลงทุนจัดนะครับนางเอกก็คิดในใจนะครับว่า
ไม่ไหวแล้ว มากกว่านี้ไม่ไหวจริงๆ ขอร้องล่ะ ช่วยโดนตกแต่โดยดีเถอะ
โอ้โหเสียงนางเอกหรือวะเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยที่เห็นนางเอกทำถึงขนาดนี้ครับแน่นอนว่าพระเอกเนี่ยก็ต้องทำสมาธินะครับผมหยุดคิดจิตวางนะฮะและดูมันทำหน้าเวลาทำสมาธิดิโอ้โหนางเอกพอเห็นพระเอกทำหน้าอย่างนั้นนะครับก็ชักดิ้นชักงอเลยครับผมแล้วก็บ่นพระเอกว่าทำไมล่ะฉันไม่ยอมนะฮะแบบเด็กงอแงนะครับทำไมต้องคอมเมนต์กันด้วยนะฮะดิ้นไปดิ้นมานะครับจนพัดกำลังจะตกเตียงนะครับพระเอกพอเห็นดังนั้นนะครับก็รีบคว้าไว้จนเกิดเป็นภาพเหตุการณ์นี้ครับผมโคตรหวานนะครับคือโคตรเหล่ท่อนะฮะผมโอ้โหสุดยอดนะฮะหลังจากนั้นพอตั้งสติได้พระเอกก็ขอตัวออกไปก่อนนะครับ แต่ก่อนที่พระเอกจะไปนะครับก็ได้ทิ้งคำพูดหนึ่งให้นางเอกนะครับว่าของแบบนั้นน่ะควรจะให้แค่ผู้ชายที่ ของแบบนั้นน่ะควรจะให้แค่ผู้ชายที่ชอบดูสิเหล่ท่อไปอีกหนึ่งดอกนะครับผมแน่นอนครับการกระทำและคำพูดแบบนั้นของพระเอกเนี่ยมันทำให้นางเอกถึงกับใจเต้นเลยนะครับผมจนวันถัดมานะครับพอเจอหน้าพระเอกเนี่ยจากที่เคยพยายามจะชวนพระเอกพูดคุยหรือหว่านเสน่ห์ใส่เนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าสบตาพระเอกแทนนะครับผมเพราะว่ารู้สึกเขินอายจนนางเอกเนี่ยต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยนะครับว่าทำไมถึงต้องรู้สึกอย่างนี้แบบนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยชอบเมดากะเลยไม่ใช่เหรอนะครับเอาแล้วไงเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนะครับก็คงต้องให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองซื้อมาอ่านกันต่อนะครับนางเอกเนี่ยจากที่เคยจะตกพระเอกจะกลายเป็น โดนตกเองซะหรือเปล่านะครับผมก็คงต้องไปหาคำตอบกันในเรื่องคุโรอิวะเมดากะไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลยนะครับผมโอเคครับผมทีนี้นะครับเราก็มาฟังความรู้สึกของผมนะครับหลังจากที่ได้อ่านเรื่องนี้นะครับสำหรับผมนะครับคิดว่าเป็นแนว love com อีกเรื่องที่น่าอ่านนะครับก็สำหรับใครที่ชอบแนว love com เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับอ่านเอาหวานนะครับตัวละครก็น่ารักนะครับลายเส้นก็สวยนะครับผมก็มีฉาก service แบบวอลแวมแวมบ้างก็พอประมาณนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ service จ๋าเนี่ยก็อ่านได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามถึงการออกแบบตัวละครนะครับผมก็รู้สึกว่าก็ออกแบบมาได้ดีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยถูกกับนิสัยของนางเอกเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเจอในชีวิตจริงเนี่ยก็เหมือนกับคนที่พระเอกไม่สนใจก็เลยเรียกร้องความสนใจอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือเหมือนเป็นเด็กน้อยที่ต้องการเรียกร้องความสนใจอะนะครับผมซึ่งสำหรับผมในตรงนี้ก็ไม่ค่อยถูกนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ชอบนะแต่ว่าแค่ไม่ค่อยถูกเฉยๆเหมือนไม่ค่อยถูกโฉลกแบบถ้าเกิดเจอจริงๆก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะครับมาทำอย่างนี้ใส่นะฮะซึ่งวาง character แบบนี้มันก็แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องมันต้องการที่จะให้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับแล้วก็ผมรู้สึกนะครับว่าผู้แต่งเนี่ยก็เก็บรายละเอียดอยู่พอสมควรนะครับก็แบบอย่างเช่นที่ตัวพระเอกเนี่ยมันชอบดูรูปแมวนะครับก็เพราะว่าที่วัดเนี่ยมันมีแค่แมวอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือแบบเก็บ detail รายละเอียดอยู่นะฮะคือจัดได้ว่าเป็น love com เรื่องหนึ่งที่แบบย่อยง่ายนะครับผมแล้วก็ลายเส้นเนี่ยก็ดูน่ารักดีนะครับสมกับเป็นแนว love com นะครับที่จะมีแบบติดใจผมอยู่แค่นิดเดียวก็คือเรื่องนิสัยของนางเอกแค่นั้นแหละนะครับถ้าเกิดแบบเปรียบเทียบกับชีวิตจริงนะฮะแต่ว่าอันนี้มันก็การ์ตูนนะเนาะก็เราอย่าไปอ่านเอาเครียดหรืออย่าไปอ่านเอาซีเรียสมากเลยครับเพราะว่า love com เขาแบบอ่านเอาหวานอ่านเอา service แค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมถ้าถามว่าเรื่องนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับก็เหมาะกับคนที่ชอบอ่านแนว love com ชอบอ่านแนวชีวิตในโรงเรียนมีการ service นะครับแต่ว่าแบบไม่ได้ service มากจนเกินไปนะครับ service แบบพอหอมปากหอมคอนะครับคือถ้าเกิดใครมองหา love com นะครับเรื่องนึงที่ย่อยง่ายไม่มีเนื้อหาที่ซีเรียสอ่านเอาสนุกอ่านเอาหวานนะครับก็เป็น love com เรื่องนึงเลยนะครับที่ผมแนะนำนะครับกับเรื่องคุโรอิวะเมดากะไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวเรื่องนี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับไม่งงนะครับเพราะว่าผมอาจจะพูดเร็วไปนะครับแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ 2 สัปดาห์นี่ก็เหมือนแบบเราต้องมาเริ่มนับใหม่เลยนะครับแบบมันดูแบบแปลกๆนะครับอะไรก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับก็นั่นแหละนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าผมไม่สบายนะครับก็เลยหายไปประมาณ2สัปดาห์นะครับผมก็ตอนนี้นะครับหายดีแล้วนะครับแล้วก็กลับมาแล้วนะครับก็จะทยอยอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะฮะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับยังไงก็ขอโทษสำหรับคนที่ รอชมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการให้ผมเนี่ยรีวิวเรื่องไหนหรือว่าทำอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้ตามที่ทุกคนคอมเมนต์นะฮะก็ยังไงนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ตั้งใจกดเข้ามาดูนะครับ หรือว่าเผลอกดเข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้เนาะก็ถ้าเกิดไม่เป็นการรบกวนมากจนเกินไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะก็สำหรับวันนี้ครับก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม เย้